สคริปต์รีวิววิดีโอ 2026 Toyota Fortuner ภาษาไทย 800 คำ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Channel Name Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรถ SUV สุดแกร่งรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota กับ All New Toyota Fortuner ปี 2026 ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ล้ำหน้า มาพร้อมจุดขายเฉพาะที่ทำให้ Fortuner ยังคงครองใจคนไทยอย่างเหนียวแน่น เราไปชมกันเลยครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างในรุ่นปี 2026 นี้ Toyota Fortuner 2026 มาในดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแกร่งดุดันและล้ำสมัยมากขึ้น โดยมีการปรับกระจังหน้าแบบใหม่ทรงหกเหลี่ยมที่ดูโดดเด่นพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวเฉียบเช่นเดียวกับไฟ DRL ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและสปอร์ต ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายชัดเจนบึกบึนลงตัวกับซุ้มล้อที่ขยายกว้างขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 20 นิ้วเพิ่มความหรูหราตัวถังมีสีใหม่ให้เลือกอย่างสีเทาเมทัลลิกและสีน้ำเงินเข้มแบบด้าน เส้นสายข้างตัวรถดูพลิ้วไหวและบึกบึนไปพร้อมกัน ส่วนท้ายของรถก็มีไฟท้ายแบบ LED ใหม่ทรงแนวนอนพร้อมกันชนหลังที่เสริมความแกร่งมากขึ้น ทั้งหมดนี้ส่งผลให้ Fortuner รุ่นใหม่นี้ดูหรูหราแต่ไม่ทิ้งความดุดันในแบบฉบับรถอเนกประสงค์พันแกร่ง ภายในห้องโดยสารของ Toyota Fortuner 2026 ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ให้ดูหรูหราและใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น วัสดุภายในใช้วัสดุพรีเมียมแบบ soft touch และหนังแท้เบาะนั่งทรงสปอร์ตแบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางทั้งด้านคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า หน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วแบบลอยตัวรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจาก JBL ลำโพง 9 ตัวมอบประสบการณ์เสียงที่คมชัดและรอบทิศทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่พร้อม paddle shift เบรกมือไฟฟ้าและ Wireless Charger เพิ่มความสะดวกในการใช้งานส่วนเบาะแถว 2 และ 3 สามารถพับแยกได้แบบ 60 ต่อ 40 และ 50 ต่อ 50 ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ตามต้องการ นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 3 โซน เพื่อความเย็นทั่วถึงทุกที่นั่ง ด้านสมรรถนะของ Toyota Fortuner 2026 ยังคงความแรงและทนทานในทุกเส้นทาง โดยรุ่นใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีกำลังสูงสุดถึง 230 แรงม้าแรงบิด 550 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time 4WD และโหมดการขับขี่ Multi Terrain Select ให้เลือกตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหรือหินระบบกันสะเทือนใหม่แบบปรับแต่งเฉพาะของ Fortuner 2026 ให้ความนุ่มนวลแต่มั่นคงมากยิ่งขึ้น การตอบสนองของคันเร่งทำได้ดีในทุกช่วงความเร็ว และมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขา และระบบควบคุมเสถียรภาพที่ช่วยให้การขับขี่ในทุกสภาพถนนเป็นไปอย่างมั่นใจ ในด้านความปลอดภัย Toyota Fortuner 2026 มาพร้อมชุดระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเอาฟีเจอร์สำคัญไว้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคอง ระบบไฟสูงอัตโนมัติกล้องรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์จอดหน้าหลังนอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน 7 จุด ระบบควบคุมการทรงตัวระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และระบบเตือนจุดอับสายตา ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง จุดขายสำคัญของ Toyota Fortuner 2026 คือการเป็น SUV ที่ผสมผสานความหรูหราความแกร่งและเทคโนโลยีไว้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่โดดเด่นภายในที่หรูหราและกว้างขวางเทคโนโลยีความปลอดภัยที่จัดเต็ม และสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ซึ่งทั้งหมดนี้ยังคงอยู่ในภาพลักษณ์ของแบรนด์โตโยต้าที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและราคาขายต่อดี จุดเด่นอีกอย่างคือระบบความบันเทิงและระบบช่วยเหลือผู้ขับที่ทันสมัยกว่ารุ่นก่อนหน้าชัดเจน พร้อมฟังก์ชันใหม่ๆที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงของผู้ใช้ชาวไทยอย่างแท้จริง ราคาของ Toyota Fortuner 2026 ในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ 1,499,000 บาทสำหรับรุ่นขับ 2 และขยับขึ้นไปถึงรุ่น Top GR Sport 4WD ที่ราคาอยู่ราวๆ 1,849,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งในด้านอุปกรณ์เทคโนโลยีและความสามารถในการขับขี่ที่เหนือกว่ารถในระดับเดียวกันหลายรุ่น สรุปแล้ว Toyota Fortuner 2026 คือ SUV ที่พร้อมตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการรถครอบครัวที่ใช้งานได้ทั้งในเมืองและทางไกลอย่างสมบุกสมบัน มีความปลอดภัยสูงภายในหรูหรา และยังคงรักษาความทนทานในแบบฉบับของโตโยต้าได้อย่างครบถ้วน ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะ Fortuner 2026 คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Channel Name Thailand ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า สวัสดีครับ หากต้องการเพิ่มเติมคำบรรยาย หัวข้อวิดีโอ หรือแท็กสำหรับ SEO บน YouTube บอกได้เลยครับ